สันติสุขมีแด่พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย ดีใจมากที่ได้พบคุณอีกครั้งในเดือนธันวาคมอันสวยงามนี้ ที่คริสต์มาสใกล้เข้ามา พี่น้องทั้งหลาย คริสต์มาสกำลังจะมาถึง ความหวังสูงสุดของคุณคืออะไร คุณต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อมีชีวิตที่ดีหรือไม่ คุณต้องการต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และถูกรับขึ้นไปในอาณาจักรแห่งสวรรค์โดยองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ คุณหวังว่าในสังคมที่มืดมนนี้ คุณและครอบครัวของคุณจะได้รับการปกป้องจากพระเจ้า และใช้ชีวิตทุกวันอย่างสงบสุขหรือไม่ ถ้าใช่ วันนี้คุณโชคดีมาก เข้าร่วมฟังคำเทศนาพิเศษในวันคริสต์มาสนี้ แล้วความหวังของคุณจะมีโอกาสเป็นจริง และความโชคดีจะเริ่มต้นขึ้นจากนี้ไป เชื่อว่าคริสต์มาสในปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณ คำเทศนานี้เป็นโอกาสที่หายากมาก และมีจำนวนจำกัดพิเศษ คลิกที่ Messenger ตอนนี้เพื่อสมัครฟรี เราจะเริ่มเทศในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของประเทศไทย ขอพระเจ้าอวยพรคุณและครอบครัวในเดือนธันวาคม และในปี สองพันยี่สิบสาม ที่แสนวิเศษนี้ และกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุด